รอขันน้ำมนต์ก่อนนะครับขันน้ำมนต์
โอ้รอ
อัญเชิญ
สวัสดีค่ะ
ครับอัญเชิญ
ขึ้นมาแช่น้ำมนต์ก่อนนะครับ
พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ
โอ้สปอตไลท์นะครับสปอตไลท์นะลุงนะ
ครับ
อันนี้นึกไอ้ครับ
อ้าว
ขาวด้วย
ละแม่ย่องปัญญา
โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตาม
ตาขาวก็ดีเหมือนกัน
เอาด้วยพวกชอบตอน
แม่เท้าไอ้ชีโบนี่แม่เท้า
ชื่อใบเลยนะชื่อใบชื่อใบหลังนู้นชื่อใบชื่อใบนะ
ตอนนี้ เราพากันมาขุด
ชื่อใบชื่อใบ
หา งาของพ่อโอเล่กันนะคะ เอาหันมาแล้วพ่อน้อย
ระวังนะ ลูกมาเลย
หันนั่นเห็นไหม ตาขวางมาเลย
คำคุณเด้
เขาว่าให้ครับ
อ
เอา
เอกระท่วมเด้
เขารู้ด้วย นะห่วงมั้ง
ไอ้ล่าเติมลุง
นั่นหรอครับ
นี่ตัวเบื้อล่า
นั่นหรอ
เอกตัวมาจ้าแอ
เขาห่วงอยู่นะคะเขายก
ท่วมบ่
โอ้หัก
ของของเขาอยู่นะคะตอนนี้
ยาวเลย
ใช่ ยาวนี่
ดูค่ะดูสายตาเขานะคะ
เออแต่ประมาณนี้เลยนี่
เนาะยาวอยู่เลย
อ่า
40 เซน
เราเบรกไปทางนั้น ไม่ได้ทางนั้น
หาอะไรอ๋อหาของดีเข้าเลยค่ะตอนนี้ก็ งัด
ทำนี่แหละ
เรียบร้อยค่ะตอนนี้
นี่ ทำนี่แหละ
ประมาณนั้นยาว
เห็นแล้วเห็นปลายเห็นโคนแล้วขาวๆเลย
ผู้
ไหลตามห้อยเลย
จ้า เป็นคำคุณ
โอ้ย
ไอเบจุบัน อนุบาลกัน
ไปแล้วค่ะหันหลังให้แล้วทีนี้
กันเยอะๆเลยทั้งคุณตาทั้งคุณยายทั้งคุณลูกคุณหลาน
เดี๋ยว
ตัดเลยนี่ไหมมองนี่ไหม
คุณน้าคุณอา
พ่อน้อยจะขุดหานะคะ
ตามมาเขาได้
เดี๋ยวให้
จะขุดหางาของพ่อโอเล่นะคะ
เดี๋ยวให้มันได้โดนไฟก้อนมันเสียนี่มันสิ น้ำหาเนาะหันให้เขาเกิดกินเย็นๆเขาขุดเอาเลยอย่าประเดี๋ยวเนี่ย
ค่อยไม่ต้องรีบ
ตอนนี้พ่อน้อยกำลังจะขุด โอ้ดูคนส่องไฟให้ค่ะคุณแม่จ๋า พ่อพ้นทำไมไปใกล้พ่อโอเล่เถอะ
ไปยังแอบทำพยายาม
เห็นโบใส
เห็นหรือยังพ่อน้อย
ไหน
โอ้โหมาแล้วนะคะ
ไม่บอกไม่อุ้ย
ใช่ไหมพ่อน้อยโอ้ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้
อย่าพัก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 เยี่ยมเยี่ยม
ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้
หาตัวที่มันแตก
ได้แล้ว
บอ
หาตัวที่แตกหาที่แตก
โอ้มีสามีมีสามีมีสามี
ได้แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
ได้แล้วค่ะได้แล้วโอ้
ท่อนเดียว
อ๋ออันนี้อันเชิญอันเชิญอันเชิญเชิญ
ท่อนเดียวท่อนเดียวครับ
มาอัญเชิญมาอัญเชิญมา
ท่อนเดียว
หันหน้าไปทิศตะวันออกครับทิศตะวันออกทิศตะวันออก
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
เอาคุณยาย
เอเซอร์มวยยวง
โอ้ย
ฮะ อันนี้
โอ้เอชิโบรับรองยวงคอยเซอร์น้ำมนต์อะเล่านะไป
ท่อนเดียวครับท่อนเดียว
อันเซอร์ชิโบรับรองยวงอัน
โอ้โห
สาธุสาธุสาธุจุคำจุคูณเด้
รับรองเด้อ อุ้ยเนี่ยนะ
ใช่ใช่อู้อ้
ออะไร
อันคำอัน
าว
ตาโอเลเอ้ยไง
คูณเด้ อโอเลเอ้ยนี่เพื่อแล้วไหมเอ้ยอันเพลงเพื่อ
มันก็เพลงหั่งเพลงมีก็พระมหาเศรษฐีมหาเศรษฐี
ดีใจหลายพี่น้อง
เออ
ดีใจค่ะ
ดีใจหลาย
หาเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ
ดินก็เอาเด้อดินก็เอา
อันเพลงเพื่อนี่โอ้ยบุญ
ดินตกมันเอาหมด
นะรับรองเอเราเด้อนี่
เดี๋ยวเวียจุกันหัวแม่ยังไว้
สาธุ
เดี๋ยวแม่จะอันนี้ด้วย
เอ้ยนี่กันเจ้าจุดรับรองเอแล้ว
เออสาธุสาธุเด้อ
ได้แล้วนะคะ
เพื่อแล้วนี่
แม่จะมี
ใช่คอยจับ
พ่อน้อย
เจ้าในภูมิเจ้าที่
แน่
พ่อน้อยเป็นคนเจอนะคะ
เทวดาศักดิ์สิทธิ์มัดมวยศักดิ์สิทธิ์มัดมวยศักดิ์สิทธิ์มัดมว
ก็ กระเตะนะกระเตะเอเด้อกระเตะเอกระเตะเอ
ย
อันเพื่อแล้ว
กระเตะ
สาธุเด้อ
เด้
สาธุ
บุญ
อ
เด้อ
บารมีโอเลเอ้ยในจุคำจุคุณ
กระเตะเอกระเตะอ่ะหมุนสันบึน
จุคำจุคูณ
อ่อนให้เฮงเฮงปังปังอ่อนมองเพื่อให้ร่ำรวยเด้อจ้า
ร่ำรวยกับมหาเศรษฐีเด้อ
ถูเด้อในเพื่อแล้ว
แม่จะจุดธูปให้
โอ้
นี่
ปืนยาวยาวยังกระตุกใน
ย
อาจารย์จะโอ้ยเฮงรำรำด้วยเด้อมันสาธุ
โอ้
เอาปล่อยยายน้ำมนต์ยาย
เอาเฮงเฮงเอาเฮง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 โอ
ไม่ต้องรับเด้อนั่งไม่ต้องรับเด้อเอกเตะเอกเตะ
้ยแม่ดาวขอจับบ้านนะคะ โอ้ยาวมากเลยขอเทียบหน่อย
โอ้ โอ้มัน
ไอ้ตั้งปอบิ๊กป่าโอเล่
ดู
ป้าศอกหนึ่ง
ป่วยให้
เพื่อนว่ะ
ศอกหนึ่งเลย
จัดจนไงเบยแต่จัดให้เนาะ
ป่วยเฮ้ย
ยาวศอกหนึ่ง
ยาวศอกหนึ่งเลย
บดิงป้านังตะเกงนะ
อะละซูมนึ
เอโปรจัดใช่
เขา
ยาวศอกหนึ่งเลยค่ะ
ทันถึงละจัดใช่ถึงจนใช่สิบุ
อายาย อารดน้ำมนต์เอาเน่านึ
อันรับเอ
ต้อง
คน
เอครุละเอครุจูเซอร์นำเซอร์ครุเลยล่ะ
พร้อมได้ไหม เรียบ
โอ้นับะ
เตะเอกเตะนั่งเอกเตะนั่ง
นายกบึงกระเตะนึง
คณะ
โดนในโดนในเป๊ะเป๊ะชื่อเป๊ะเป๊ะพอ
อายายเอ
ยาวหนึ่งศอก
มองก็ว่าจะ
พี่
เลยนะคะ
มัดยังเจียง
ให้นังการเอกมองโซเจหังการอัง
พรม
ประพรม
เอายายเอา
จะคำจะคูณชาวเจงห่างเจงมีบันเกิดหาเศรษฐีเกิดประ
ไม่โซกฮะเนาะ
ศอกหนึ่งเลยอ่ะ
ร้อยล้านเด้ อเนี่ย
โชคมาร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อทั้งกล้วยทั้งมะทั้งอาเจียง
ในระบายระบือลือชา
เนาะศอกหนึ่ง
เฮ้ย ก็โชคหลานร่ำรวย
ทั่วประเทศไทยเกิดประ
กัดโชกัดเลือกเฮ้ย
โอ
ร้อยล้าน
ให้คำให้คูณเด้อ
้ยวันนี
น้องเอ้ย
ขอ้ให้รวยๆเฮงๆ
ไปธุระก็โทรศัพท์หาย มาถึงบ้านงาลูกชายก็หัก
งากะหัก
เอ
ใน
ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว
้ย
เดี๋ยว
ก็ขอให้ค้ำให้คูณเด้อให้แม่
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ
ให้แม่ให้ร่ำให้รวยเด้ออันคำอันคุณ
ยังหาเจอนะ หาเป็นชั่วโมงแล้ว
อันเรื่องลือระบือนาม
อ้าว
ขอให้คุณเจ้า
เด้ออันชื่อเสียง
กว่าจะ
ที่เทวบุตร
มองโด่ง
เจอ
เทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์
ดังคือนับโลมองนะแน่เฮ้ยเด้
กันเจ้า
อ
กระเด็นกระเด็นกระโดนกระเด็นกระโดน อันเชิญครับผมให้ยายถือไป
สาธุสาธุอัญเชิญ
ยาย
อ่ะ
ยายถือไป
ไปเลย
อย่าถือแผ่พยาฆาตนะพยาอุ้ย
<laughs>
ไปอย่างนี้
วิ่ง
ยายออกทีวี
ไปแล้วยายดีใจแล้ว
เดี๋ยวเราโอ้ตามไปดูตาม
ยายดีใจแล้ว เมื่อกี้ยังกระวนกระวายอยู่
เรา ไปหาสะเก็ดไหมสะเก็ด
ผมมี
ฮะ
ฮะ
โอเลยังให้เจอดูสายตาดูสายตา
แม่ว่ามัดอย่างตัวนี้ จับตัวนี้
มีห้อยเดียวลุงห้อยเดียวเลยหักห้อยเดียวเลย
พ่อโอเลยังให้เจอนะคะ
งัดมาตุกกี้งัดมาว่ะ
ยังให้เจอ
นี่ฮะนี่ฮะเจ๊หน้ากับเจ๊ หน้ากับเจ๊ไอ้ขึ้นรถเลยก็ได้วันนี้ หน้ากับเจ๊จะได้กับฮะ แท่งมือแท่งมือแท่งมือเนาะ
เพราะว่า
เหาะบ่ขี้มอกี่
ฮะ
นั่นขาวๆมันยัง
นี่ยัง
ไหน
นั่นดินั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่อยู่น้ำดินนั่นแม่
ขาวๆ
ที่ยัง
ไม่เศษปลายบ่อยู่
ได้อยู่
โอ
ปลาย้ไม่ได้หัก
ย ไม่เศษน่ะ
ไม่มีเศษปลายมันท่อนเดียวเลย
มันหักคนเดียว
ดูแล้วปลายเมื่อกี้ไม่ได้หักเลย
โอ้รู้แต่เป็นเศษน่ะเศษ
โอ้โห
กินได้ก่อนได้ กินได้ขอไปอีกก็ได้
ปูบ่ล่ะ
โอ้ตอนนี้คุณยายก็เอาขึ้นมาไว้แล้วค่ะ
ฮะ
รวดเร็วมาก
นี่หลวงปู่บ่
ได้เอาพานนั้นลงข้างล่างไงวางข้างล่างตรงนี้
อย่าถือสาลาโทษเด้ออย่าอันเกิดบำลาบันหะเด้อหลวงปู่เถอะองค์เถอะบุตรบุตรเทวดาบุตรธรรมสงฆ์เดชขอขมาลาโทษ ล้างดีๆละ
มองไม่เห็น
เห็นนั่นดิ
<laughs> มองไม่เห็น
ตาบอกว่า มองไม่เห็น
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ขึ้นหิ้งแล้วค่ะ
ขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ก่อนเจ้าของประคาอันเกิดมาเก็ตที่จังเทียนะ
ลองดู
ยาวโศกหนึ่งเลยค่ะ
นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้วนะคะ
เปียกเด้เองมีกลางที่เคยมัน
งากระเด็นค่ะงากระเด็นนะคะ
เราเรียกงากระเด็น
หายากที่สุด
งากระเด็น
คืองากระเด็นนี่แหละค่ะ
ราคาแพงด้วย
อ๋อ
ยาวศอกหนึ่งเลยนะคะ
หาไม่ได้ง่าย ๆ ค่ะ
โอเล่ก็ มาให้ โชคให้ลาบนะคะเป็นบารมี
ต้องจุดธูปเทียนค่ะ
ของพ่อโอเล่ของเรานะคะ
ด้วย
เออพี่จุดละ
ยายนะทำไมไม่จุดเอาที่เอามา นี่แหละ ยายไม่ค่อย
ก็ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะ
ก็สไลด์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่นะคะพ่อโอเล่ พ่อโอเล่ยังให้พ่อน้อยหาเจอนะคะแม่แม่จ๋า พ่อน้อยเป็นคนขุดเจอนะคะพ่อน้อยบอกว่า ขุดตามรอยเห็นรอยแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ พ่อน้อยก็เลยขุดตามรอยไปเลยนะคะ แต่ว่าขุดแล้วครั้งหนึ่งไม่เจอนะคะ อันนี้ครั้งที่สองนะคะ ถึงเจอ ค่ะ ก็ ไปบนดูนะคะว่า งา หักนี่คือยังไม่มีใครเอาไปไหนนะคะ ฝังอยู่ดินลึกนะคะ ฝังอยู่ดินลึก ทีนี้ก็เลย พากันขุดค่ะ พากันขุด ก็อยู่ลึกจริงค่ะ คุณแม่จ๋าอยู่ลึกเลย
เดี๋ยวอันนี้ก่อน เดี๋ยวมือเสาเจ้าว่าทายไหมดื้อ พาลุยมาอีกอย่างพิเศษ
มันต้องมีเศษแหละมันต้องมีเศษเหลือ
แล้วตอนนั้นทำไมไม่มาดูกับเขา
เราดูที่คลิปลูก
อ๋อตอนนี้ก็ พรุ่งนี้ค่อยหาใหม่พ่อน้อยบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่นะคะ
เรามาเจอกันอีกรอบนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ดูตามเนื้อพาไปก่อนว่า แต่ว่าจะหากว่าจะหากันเจอเนี่ยประมาณตกไปประมาณโอ้โหชั่วโมงสองชั่วโมง เสร็จแล้วเสร็จอีกพี่น้องเอ้ยเสร็จ
ไหว้แล้วไหว้อีกค่ะ จุดธูปแล้วจุดธูปอีก เพราะว่ายาวมากนะคะ กลัวคนอื่นมาเห็น พากันเดินอ้อมทุ่งนาเลยนะ เดินอ้อมตาม ต้นมะม่วง สอง ข้างทาง โชคดี
สิลำสิรวยบ่ป่าเบิ่งให้แน่ สิมดมีบ่
พ่อโอเล่พ่อโอเล่ ตกมันงวดนี้งาหักเลยพ่อโอเล่
คุณป้า
ดูค่ะ ยาวตั้งศอกหนึ่งเลย ดูคุณแม่วาดก็เดินไปเดินมานะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่วาด ดูลูกชาย ดูลูกชาย
ไฟแน่เนาะ
เอาไปไหนงา
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
เป็นอาการ แนวกินเนี่ย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พ่อของน้องวาเลนไทน์ทำงาหักซะแล้วนะคะ ตกมันงวดนี้ พ่อโอเล่พ่อของน้องวาเลนไทน์นะคะ ทำงาหักแล้ว
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันเป็นภาษาสวยนะครับเขาบอกว่า หมอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ดูแม่นมากเลยครับ เขาบอกว่า